สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดงานรายวิชาการจัดการเอ่อสุขาภิบาลโคและกระบือครับทุกคนต้องบอกเลยว่า ข้อมูลอาจสิหายากนิดนึง โดยก็สิเริ่มจากหน้าปกครับผมเราก็สิเฮ็ดหน้าปกก่อน แล้วก็ใส่ตราสัญลักษณ์สถาบันเรา ใส่รายชื่อวิชา แล้วก็เราชื่อหยังซี้เนาะ แล้วก็ครู เออ ซึ่งเราก็ได้หัวข้อที่สี่นะครับทุกคน หัวข้อที่สี่ก็คือ คือหยังวะ <laughs> หัวข้อที่สี่คือโรคที่ไม่ได้เอ่อเกิดจากการติดเชื้อครับผม เออ และนี่ก็คือสิ่งที่เราดาวน์โหลดเก็บข้อมูลเอ่อของงานวิจัยต่างๆนานาไว้ครับผม ซึ่งจะบอกว่ามีหลายไฟล์งานมากๆเลยครับทุกคน แล้วแต่ละงานนี่ต้องถือว่าเราต้องหาอ้างอิงเขาพร้อมนะ และนี่คือรายงานแรก เข้าไปครับผม สิ่งสำคัญเลยก็คือรายงานอ้างอิงของผู้นั้นผู้นี้ครับผม ซึ่งสินำมาใส่ในอ่าหน้าสุดท้ายของรายงานเราคืออ้างอิงครับทุกคน และเดียวคือการจัดการสุขาภิบาลโรคและสัตว์ครับผม สำหรับใครที่ขี้คร้านหาก็นี่เลยแนะนำ เอ ไอ Gemini เพียงที่เราถามมันไปว่า การจัดการสุขาภิบาลโคและกระบือคืออะไร ขออ้างอิง มันก็สามารถตอบ
การจัดการสุข
คำถามให้เราได้ทุกครบทุกอรูรูขุมขนครับผม นี่ แล้วก็มาพร้อมกับอ้างอิงด้วยนะฮะ สามารถใส่ไปได้เลยครับผม แนะนำครับทุกคน Gemini แบบไม่เสียเงินนะฮะ มีทั้งแบบเสียเงินและก็บ่เสียเงินครับ เท่านี้ครับก็สามารถหาข้อมูลได้โดยที่บ่ต้องเข้าไป Google ครับทุกคน แค่มี เอ ไอ เอ ไอ ก็เปรียบเสมือนคนคนหนึ่งครับ สามารถไปถามมันได้เลย เดี๋ยวมาเฮ็ดงานต่อไปดีกว่า เฮ็ดงานไปได้สักพัก เกิดอาการหิวน้ำขึ้นมา เดี๋ยวไปซื้อน้ำกันครับ มาถึงแล้วครับทุกคนร้านนี้นะฮะ ร้านน้ำของเรา สถานที่ถ่ายรูปข้างร้าน ได้แล้ว ได้แล้วครับ แต่ว่าประเด็นคือเฮาสิย้อนสอนไงเฮาสิไปทางใดเขาเจ้าจูบนั่นอยู่พุ่นแล้วมาถึงแล้วร้านอาหาร เอากะเพราหมูสับไข่ดาวครับ จานหนึ่งกินอยู่นี่เด้อครับ วันนี้นะครับเรามากินข้าวร้านนี้กันครับผม ข้างหอเฮานะ นี่เลย มีน้ำ มีซอส